เอาครับสวัสดีทุกท่านครับ ของฝากตลาดพระก็แวะเวียนมาจบมาเจอนี่สักครั้งครับ พระหลักคือสินทรัพย์ พระย่อยๆกับยายใจคนจนเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงสถานการณ์โควิด ดูข่าวด้วยการก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ว่างๆนอนไม่หลับก็แปะ ดูพระได้ครับ อยากให้ทุกคนดูได้ครับดูเป็น รู้ที่มารู้คุณค่ามากกว่าเน้นกันที่ราคาครับผม องค์นี้ครับ องค์นี้เป็น พระผงรูปเหมือนครับพระครูนนท์ จัญญาวัฒน์นะครับวัดนันทารามนครศรีธรรมราชครับ พระครูนนท์เนี่ยพระครูนนทจัญญาวัฒน์นะครับช่วยดิษโรครับแห่งวัดนันทารามปากพนังนครศรีธรรมราชครับก็อีกเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงของชาวปากพนังอีกท่านนะครับอายุก็ยืนยาวมากที่สุดของ นครศรีธรรมราชอีกท่านครับ ท่านก็ เป็นเจ้าวาดวัดนันทารามตั้งแต่สองสี่สี่สี่เนี่ยครับ มรณภาพช่วงสองห้าศูนย์แปด เก้าสิบห้าปีนะครับ ครองเจ้าวาดนานถึงหกสิบสี่ปีครับ ท่านอุปสมบทตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีครับที่ วัดหลงบนปากพนังนครศรีธรรมราชครับ มีอธิการสุด โสภุโนครับเป็นพระอุปัชฌาย์พระศรีนวลศรีวนุโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ครับ ท่านก็เป็นผู้ที่สามารถเข้าใจวิชาทางศาสตร์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็เฉพาะวิชาทางด้านไสยศาสตร์เช่นด้านอยู่ยงคงกระพันเนี่ยครับเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคนที่เรียนก็ต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีไหวพริบถึงปฏิภาณดีถึงจะเรียนได้ครับ พระครูนนท์เนี่ยท่านก็เป็นศิษย์ผู้พี่ของพ่อท่านเขียววัดหลงบนนะครับ พ่อท่านเขียวเนี่ยก็ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ไปมาหาสู่ช่วยเหลือกันและกันในยามที่วัดหนึ่งวัดใดมีทำงานบุญสมัยนั้นครับพ่อท่านเขียววัดหลงบนก็จะเดิน ธุดงค์กับท่านตลอดมาครับ เข้าป่าเข้าเขาทุกแห่งทางภาคใต้ครับขึ้นชายแดนตะวันตก เข้าไปด้วยกันครับพระคุณนนท์เนี่ยครับได้ชื่อว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ชื่อดังของภาคใต้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ยอมรับอย่างกว้างขวางอีกท่านครับ ก็ได้รับความเคารพ นับถืออย่างมากของอาณาจักรลุ่มน้ำปากพนังครับเมื่อสมัยสงครามเอเชียบูรพาเนี่ยครับประมาณสองสี่แปดสี่ท่านก็ มีวิชาและสมาธิแก่กล้ามากครับใน ในเรื่องการสร้างวัตถุมงคลก็ท่านก็แจกจ่ายเหล่าทหารที่ไปช่วยสู้รบสงครามโลกครั้งที่สองครับเพราะว่าไม่มีใครได้รับอันตรายปลอดภัยกลับมาทุกท่านนะทุกคนนะครับที่แต่พระของท่านไปครับก็ล่ำลือว่าเมตตามหายมมีด้วยครับพระท่านครับ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวไทยชาวจีนที่อาศัยอยู่ใกล้วัดเนี่ยก็สรรหาวัตถุมงคลท่านมา ครอบครองนะครับปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลท่านก็เลยพบพบน้อยครับ ส่วนพ่อท่านเขียววัดหนองบนก็สุดยอดเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังของนครอีกท่านนะครับแต่ก็ให้ความเคารพนับถือยกย่องพระครูนนท์เป็นอย่างยิ่งครับ ยอมรับในคุณวิเศษของท่านว่าเก่งจริงครับทำให้บางท่านเข้าใจผิดว่าพระครูนนท์กับพ่อท่านเขียวเนี่ยว่าพ่อท่านเขียวเป็นลูกศิษย์พระครูนนท์จริงๆไม่ใช่ครับเข้าใจผิดกันไปเองครับจริงๆพ่อท่านเขียวครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสหธรรมิกครับที่สนิทสนมกันนับถือซึ่งกันและกันครับเพราะพระครูนนท์เนี่ยมีอาวุโสแก่พ่อท่านเขียวเป็น สิบกว่าปีครับ สมัยที่เกจิอาจารย์ทั้งสองมีชีวิตอยู่ท่านก็ไปมาหาสู่กันเสมอเสมอครับเวลามีสร้างวัตถุมงคลสร้างอะไรก็จะมาร่วมปลุกเสกร่วมกันนะครับ พระผงรูปเหมือนรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกครับของพระครูนนท์ครับที่ พ่อท่านเขียวท่านจัดสร้างไว้ครับในปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ พ่อท่านเขียวท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกไว้ครับ มวลสารสำคัญในชุดนี้นะครับก็จะเป็นผงสมเด็จวัดระฆังนะครับส่วนผสมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมในนี้ครับ แล้วก็ พระจักรุวัดอัมพวาผงนางตาผงท่าเรือผงเก่าพระครูนนท์ที่ที่ท่านสะสมไว้สมัยที่มี ชีวิตอยู่ที่เอาไปทำพระในยุคอินโดจีนนะครับเกสรดอกไม้ชันโรงดินอาถรรพ์จากถ้ำศักดิ์สิทธิ์ชานหมากผงธูปกรรมฐานนะครับ มวลสารพระปิดตาปีหนึ่งศูนย์ของพ่อท่านเขียวครับผสมกับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ประสานโดยน้ำมันตังอิ๋วครับประสานเนื้อพระครับ ก็ กดพิมพ์พระครับ พ่อท่านเขียวก็เป็นเจ้าพิธีด้วยตนเองครับเริ่มตั้งแต่เจิมพิมพ์ที่ชาวบ้านทำขึ้นแล้วก็กดพิมพ์ พระปฐมฤกษ์เก้าองค์นะครับแล้วก็ พิธีปลุกเสกอีกสิบห้าคืนนะครับ รวมได้ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ครับหาพบน้อยมากครับพระมีจำนวนน้อยครับมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ครับ เพราะว่าพ่อท่านเขียวท่านก็ สร้างแล้วก็ปลุกเสกอย่าง เต็มที่ครับสิบห้าคืนเต็มครับนี่ครับอีกหนึ่งของดีที่ นิยม เสาะแสวงหามาครอบครองนะครับ สุดยอดเมตตามหายมโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันครับนี่ครับ พระคุณนนท์นะครับนี่ครับดูมวลสารครับเห็นไหมครับ สภาพนี่คลาสสิกมากสวยมากครับถ้าประกวดองค์นี้ก็ที่หนึ่งที่สองนะครับนี่เนื้อหามวลสารครับ ปีหนึ่งสี่ครับเป็นรุ่นแรกครับด้านหลังมียันกันมีเลขหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นพระที่ พ่อท่านเขียววัดหลงบนปลุกเสกครับพระครูนนท์รุ่นแรกครับ พบน้อยมากครับเพราะจำนวนการสร้างแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ครับ ราคาพระก็เลยยังอยู่ที่หลักพันกลางครับ พบน้อยมากครับนี่ครับเป็นของดี ของพระครูนนท์ครับ นี่ครับเจอก็อย่าให้หลุดมือนะครับนี่สภาพองค์นี้สวยมากครับ นี่ครับ เผื่อใครไปเจอไปเจอก็จะได้เก็บถูกครับนี่ครับ ราคาก็ยังไม่แพงมากก็ยังพอจะ เก็บได้อยู่ครับ อ่านี้ครับ นี่เป็นพระพวยครับพระพวยหลวงพ่อผุดวัด มหาธาตุวรวิหารนครศรีธรรมราชครับจัดสร้างราวสองสี่เก้าสามสองสี่เก้าสี่ประมาณเนี้ยครับ มีหลายพิมพ์ครับพระพวยนี้มีหลายพิมพ์ครับมีหกพิมพ์ครับ นี่ก็มีเลขสามอยู่ก็เรียกว่าพิมพ์ที่สามอย่างเงี้ยครับ มียันหลังนะครับมียันหลัง ครับ เคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนๆครับนี่ก็คือพิมพ์ที่สาม พิมพ์ที่ห้าครับพิมพ์ที่ห้าครับ พิมพ์ที่ห้ามีหลังนางฝักครับ วัดพระมหาธาตุวรวิหารเนี่ยครับก็ของนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นที่เคารพ บูชาศูนย์รวมจิตใจของ ศาสนิกชนทั่วไปครับอีกทั้งยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเก่าแก่เช่นพระบรมธาตุพระเจดีย์สวรรค์รวมทั้งเจดีย์น้อยใหญ่ที่เรียงรายรอบพระบรมธาตุนะครับ พระพุทธรูปภายในวิหารต่างๆรวมถึงพัทธสีมาครับเป็นหนึ่งในมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมนำมาเป็นวัตถุมงคลครับโดยการเอาผงไคลที่เกาะติดตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ มาเป็นมวลสารนะครับเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากครับ พระเครื่องหลวงพ่อผุดเนี่ยครับก็ของนครศรีธรรมราชก็มีการจัดสร้างขึ้นครับชื่อว่า พระพวยครับนี่ครับพระพวยครับ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในวัตถุมงคลที่รวบรวมมวลสารจากภายในวัดพระ ธาตุนครนะครับมาเป็นมวลสารผสมแถมมีผงร้อยแปดกรุของพระของอาจารย์ชุมชัยคีรีแล้วก็ท่านขุนพันธรักษ์เดชครับ ซึ่งนำมาจากสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆรวมทั้งว่านยานานาชนิดนะครับมีมวลสารอย่างมากมายผสมในนี้ครับ การปลุกเสกนะครับเริ่มปลุกเสกมวลสารก่อนในวิหารหลวงครับช่วงในไตรมาสสามเดือนนะครับจากนั้นก็นำมาทำเป็นวัตถุมงคลครับ ลักษณะของวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายพิมพ์ครับด้านหน้าจะเป็นเป็นพิมพ์พระพุทธรูปอย่างนี้ครับ ส่วนด้านหลังก็จะแตกต่างออกไปครับมีหลายพิมพ์ครับทำการปลุกเสกอีกครั้งก็ณบริเวณกำแพงแก้ววัด พระบรมธาตุครับปลุกเสกด้วยพุทธคุณร้อยแปดคาบครับปลุกเสกพิเศษอีกโสดหนึ่งครับ พระพวยก็จะเป็นผงน้ำมันโซนออกน้ำตาลออกขาวและแต่โซนพระแตกต่างกันออกไปครับ พระเครื่อง พระพวยหลวงพ่อผุดเนี่ยครับก็มีด้วยกัน หกพิมพ์ครับแต่ละพิมพ์ก็มีพุทธลักษณะเฉพาะด้านครับมีด้วยกันหกพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่หนึ่งครับด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปนั่งปางสมาธิปกโพครับด้านหน้านะครับจะเป็น เป็นพุทธรูปนั่งปางสมาธิปกโพด้านหลังจะเป็นรูปพระบรมธาตุครับมียันคาถาอักขระขอมอ่านว่ามะอาอูครับอยู่ระหว่างยัน หลิวเพชรแล้วก็มีพระนามพระเขาเรียกว่าพระมหานิยมครับพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ พุทธคุณก็ทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เป็นที่รักใคร่แก่คนทั่วไปครับ พิมพ์ที่สองนะครับก็เป็นด้านหน้าจะเป็นพระพุทธรูปยืนครับด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระขอมครับอ่านว่าพระควาครับเขาเรียกพระโชคครับเรียกโชคดีครับทางด้านโชคดีสี สิริสวัสดิ์เสมอครับไม่ว่าจะไปที่ใดก็จะโชคดีประมาณนั้นนะครับ ส่วนพิมพ์ที่สามครับพิมพ์ที่สามนี่แบบนี้ครับพอดีผมก็ได้มาไม่ได้ทุกพิมพ์เนี่ยพิมพ์ที่สามครับพิมพ์ที่สามเนี่ยก็จะเป็นมีหมายเลขสามเห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะพระพุทธรูปยืนแบบนี้ครับด้านหลังจะเป็นยันกันปืนครับอย่างนี้ครับ ข้างบนก็จะมีคาถาอักขระขอมว่าธัมโมครับด้านบนเนี่ยครับ นี่ครับอ่านว่าธัมโมครับ นี่ธัมโมครับนี่ธัมโมด้านบนสุดนะครับธัมโมครับ ธัมโมอุด ทัง อัดเห็นไหมครับธัมโมอุดทังอัด เขาเรียกว่าพระคงทนครับ คือดีในด้านคงกระพันครับ ธัมโมอุดทังอัดก็คือ พระคงทนครับพระพิมพ์นี้ก็เรียกพระคงทนหรือพระด้านคงกระพันครับนี่ครับ พระพิมพ์ที่สามนะครับ ส่วนพระพิมพ์ที่สี่นะครับพระพิมพ์ที่สี่เนี่ย จะมีเลขสี่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปยืนด้านหลังจะมีคาถาอักขระขอมว่าธมครับอยู่ในระหว่างยันอุณาโลมมีนามว่าพระแคล้วคลาดครับดีทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับส่วนพิมพ์ที่ห้าแบบนี้นะครับพิมพ์ที่ห้าครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระพุทธรูปยืนปางประทานพรแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปนางกวักครับนี่ครับอย่างนี้ครับมีรูปนางกวักครับ ยันคาถาสลักอักขระขอม รอบเนี่ยครับอ่านว่าณชาลิติครับเนี่ยครับ นี่ครับณชาลิติเห็นไหมครับณชาลิติครับนี่ครับ แบบ มีมีนามว่าพระศิวลีครับดีในทางด้านพวกกระทรัพย์ค้าขายดีครับเกี่ยวกับเรื่องเงินทองครับ อันนี้ก็เรียกว่าพระโภคทรัพย์ครับเห็นไหมครับ พิมพ์ที่ห้านะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ที่หกนะครับถ้าไปเจอจะมีเลขหกด้านล่างครับก็จะเป็น พระพุทธรูปพระพุทธรูปยืนปางประทานพรด้านหลังจะเป็นพระสังกัจจายครับ ใต้อาสนะก็จะมีอักขระขอมมันว่า อาอุมะนะชาลิติครับ เรียกพระ ยังพระจิตตังนะครับก็คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับ มีเป็นพระศิวลีนะครับก็อีกหนึ่งของดีที่ ราคาเบาๆยังจับต้องได้ครับ ยังเป็นหลักพันต้นๆอยู่ครับเพราะว่ามีสร้างจำนวนเยอะครับแต่ว่า จะพบไม่ครบทุกพิมพ์นะครับหกหกพิมพ์เนี่ยครับจะพบน้อยมากครับ นี่ครับ นะครับ ก็ถือว่ายังนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับส่วนใหญ่จะเจอองค์ที่บินบินทั้งหมดครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพองค์นี้ก็ถือยังสมบูรณ์ครับ พระพวยหลวงพ่อผุดพิมพ์ที่ห้าครับ นี่ วันนี้ก็คือพิมพ์ที่สามครับนี่ครับ พิมพ์ที่สาม พิมพ์ที่ห้าก็จะ พระที่เกี่ยวกับ ค้าขายดีนะครับ พิมพ์ที่ห้าก็คือ ค้าขายดีเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองครับ พิมพ์ที่สามก็คือเขาเรียกว่าพระคงหรืออยู่ยงคงกระพันนะครับนะครับ นี่ก็เป็น หล่อโบราณครับพระพุทธพระพุทธหล่อโบราณครับหลัง หลังทอมอครับนี่ด้านหลังทอมอครับนี่ครับมีทอมอเห็นไหมครับมันหล่อโบราณครับปกติพิมพ์อย่างนี้จะเจอเป็นกริ่งนะครับเป็นกริ่ง ถ้าเป็นกริ่งจะเป็นกริ่งผูพัทธสีมาหลังทอมอครับพิมพ์พระประธานวัดสะพานสูงบางซื่อครับปีสองห้าหนึ่งสามครับ ของอาจารย์เชื้อหนูเพชรจัดสร้างนะครับหลวงปู่โต้ร่วมปลุกเสกครับด้านหลังจะเป็นทอมออย่างนี้นะครับ ทอมอก็คือชื่อวัดนะครับธรรมาภิรัตนารามนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลสายวัดสะพานสูงที่ควรค่าแก่การสะสมครับ แต่ถ้าเป็นหล่อโบราณอย่างนี้นะครับก็จะพบน้อยหน่อยครับที่ว่า ไม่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 ได้อุดกริ่งเนี่ยครับ <coughs> ที่ไม่อุดกริ่งนี่จะพบน้อยกว่ากว่าที่อุดกริ่งครับ อุดกริ่งจะเจอบ่อยๆอุดกริ่งจะเป็นพิมพ์มารวิชัยครับนี่เป็นสมาธิครับ อาจารย์เชื้อ หนูเพชรเนี่ยครับท่านก็เป็นศิษย์ของเจ้าคุณศรีสนวัตถุทัศน์อีกรูปหนึ่งครับ นั่นอยู่วัดสะพานสูงบางซื่อครับอาจารย์เชื้อเนี่ยท่านจะสร้างพระเป็นเนื้อทองเหลืองซะส่วนใหญ่ครับส่วนเนื้อผงและเหรียญก็มีบ้างแต่แต่น้อยครับ ท่านเป็นพระลูกวัดนะครับ ก็แม้ว่าท่านจะเป็นพระลูกวัดแต่วิชาอาคมการสร้างพระของท่านก็เข้ม ข้นเป็นหนึ่งเหมือนกันครับ หลังยุคกึ่งพุทธกาลเลยทีเดียวเขาว่าครับอาจารย์เชื้อเนี่ยท่านก็ศึกษาการสร้างพระด้วยตนเองด้วยท่านเองนะครับภายหลังก็ได้ เป็นศิษย์ของเจ้าคุณศรีสนก็ลักษณะการ เรียนของอาจารย์เชื้อเขาค่อนข้างแปลกครับคือท่านจะครูพักลักจำครับสงสัยก็ไต่ถามครับก็หลังเจ้าคุณศรีสนก็ได้เมตตาแนะนำสั่งสอน ทุกอย่างก็ ท่านก็ยังมอบ เชื้อชนวนวัตถุทัศน์ให้มาด้วยครับในช่วงปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับท่านก็สร้างไว้เยอะครับ จนถึงสองห้าหนึ่งกว่าครับอาจารย์เชื้อได้สร้างพระเนื้อทองเหลืองนับสิบสิบพิมพ์ครับที่พบกันก็คือพิมพ์สมเด็จพิมพ์พระรอดพิมพ์นางพญาพิมพ์ จิตรลดาพิมพ์สังกจายนะครับ พิมพ์อุปคุตแล้วก็สร้างรูปเหมือนต่างๆเช่นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนเจ้าคุณนอหลวงปู่มั่นครับพระอาจารย์สร้อยนะครับ พิมพ์ที่สร้างมากที่สุดคือพระกริ่งครับพระกิ่งใหญ่กิ่งจีนกิ่งตีอ๋องกิ่งทิเบตกิ่งปวเรศกิ่ง บาเกงเจ้าคุณศรีครับ กิ่งเจ้าคุณศรีประหยัดเจ้าคุณ ศรีสนสร้างครับพระกิ่งบัวรอบครับแล้วก็ กิ่งปรมาจารย์เจ้าคุณเจียนะครับพระกิ่งทวาร ทวารดีทวารวดีนะครับเยอะแยะหมดครับ ก็ท่านสร้างไว้เป็นหลายสิบพิมพ์ครับ หล่อด้วยเนื้อทองเหลืองครับแต่มีบางแบบก็จะหล่อด้วยเงินแล้วก็น นวะโลหะก็มีครับโลหะก็มีครับ หล่อโบราณแบบไม่แต่งนะท่านก็มาแต่งเองครับแต่งด้วยตัวท่านเองครับแต่งแต่งพระครับ เส้นสายการแต่งพระก็จะลึกคมชัดนะครับที่ท่านแต่งถ้าเป็นองค์ที่แต่งนะครับผิวตะไบก็จะลง ใบตะไบก่อนแล้วใช้เครื่องมอเตอร์หินเจียครับยาผ้าขัดครับ ขัดพระจนเนียนครับท่านตอนสุดท้ายก็ต่อโค้ดใต้ฐานของท่านครับ บางองค์ที่ไม่พบก็จะต่อด้านหลังก็มีครับท่านจะต่อโค้ดไว้ครับด้านหลังอย่างนี้ครับ การปลุกเสกท่านก็จะเชิญเกจิอาจารย์ที่ท่านนับถือเช่นหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงปู่หินวัดระฆังหลวงพ่อทูบแคนางเลิ้งพระครูเฮงวัดกัลยา มิตรเนี่ยครับก็มาเนี่ยครับ ท่านสร้างไว้หลายช่วงเวลาครับแต่ว่าถ้าเป็นอุดกริ่งจะพบบ่อยแต่ว่าถ้าเป็นหล่อโบราณไม่อุดกริ่งเนี่ยพบน้อยกว่าครับ นี่ครับของอาจารย์เชื้อครับ นี่ครับก็เก่าอันนี้ก็ราวปีสองห้าหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งสามประมาณที่ท่านสร้างครับ หลังทมนะครับ ทมนี่เป็นชื่อวัดครับนี่ครับ นี่ดูก้นครับ อาจารย์เชื้อ นูเพชรนะครับนี่ครับต่อราคายังเป็นหลักพันกลางๆครับยังไม่แพงมากครับ บางพิมพ์ก็แพงครับพิมพ์หลังพิมพ์ พระกิ่งบางพิมพ์พิมพ์หลวงปู่ทวดพิมพ์หลวงปู่แหวนก็แพงครับ พิมพ์แบบนี้ยังไม่แพงครับ เจอก็เก็บได้ครับ นี่ครับ มหามวลสารสายวัดสุทัศน์เลยล่ะครับ นี่ครับ ครับหลังทอมอครับ เจอก็เก็บกันได้ครับ อ่าองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเขาเรียกว่ารูปหล่อโบราณพิมพ์เล็กหรือบางท่านเรียกหล่อเล็กอะครับเพราะท่านคล้ายวัดสวนขันเทวดาเมืองคอนนะครับปีสองห้าศูนย์ห้าครับ นี่ก็เรียกว่าหน้าธรรมดานะครับมีทั้งหน้านิยมหน้าธรรมดาครับ เรียกหล่อเล็กปีศูนย์ห้าครับนี้ครับ นี่ก็ผิวก็เปิดมาแล้วครับปกติเจอลมดำครับ นี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพบเหมือนกันครับเขาเรียกหล่อเล็กนะครับ เนื้อหามวลสารก็ยังคลาสสิกอยู่แหละครับหล่อเล็ก พระเครื่องเพราะท่านคล้ายสวนขันนครศรีธรรมราชเนี่ยครับเทวดาเมืองคอนเนี่ยก็โด่งดังมานานตั้งครึ่งศตวรรษแล้วครับก็มี หลากหลายรุ่นหลายพิมพ์นะครับที่วงการพระเครื่องนิยมกันอย่างกว้างขวางก็จะเป็นหล่อโบราณพิมพ์ก้นอุพิมพ์รูปเหมือนปั๊มนะครับ ที่ทำขึ้นด้วยเนื้อชั้นหมากก็แพงครับแหวนก็เหรียญประเภทต่างๆนะครับ ส่วนหล่อเล็กแบบนี้นะครับก็เป็นที่นิยมเหมือนกันครับเพราะสไตล์พระหล่อโบราณฝีมือแบบชาวบ้านก็ต้องแบบนี้นะครับมีทั้งแบบติดกันติดหล่อติดและไม่ติดครับ นี่ครับเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ คลาสสิกไม่แบบครับ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลครับใครมี วัตถุมงคลของท่านคล้ายไว้นะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือศรัทธาท่านก็รู้กันดีครับว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับ ปลอดภัยโชคลาภแคล้วคลาดเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับถ้ามีวัตถุมงคลของท่านคล้ายนะครับ นี่ครับก็เป็นที่เสาะแสวงหาอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่ครับเขาเรียกหล่อเล็กเพราะท่านคล้ายครับ นะครับก็คลาสสิกแบบครับ นี่ครับ ภาพนี้ก็ไม่แพงมากแล้วครับเพราะว่า ผิวเปิดไปหน่อยแล้วครับ นี่ดูก้นครับ กิ่งกิ่งก็ดังกังวานนะครับ นี่ครับ กิ่งดังอยู่ครับ ดังเหวียวเหวียวเหวียวเลยครับ นี่ครับถือว่ายังคลาสสิกครับหล่อเล็กครับ ปีสองห้าศูนย์ห้าครับ นี่ครับ ก็ยังไม่แพงมากครับนี่ครับ พอดีมีพิมพ์อื่นที่แพงกว่านี้ไปแล้วครับ นี่ครับท่านพ่อท่านคล้ายเทวดาเมืองคอนปลุกเสกนะครับ เธอก็เก็บขึ้นคอได้อย่างสนิทใจครับส่วนราคาก็ยังพอไหวครับไม่แพงมากครับ นี่ครับ องค์นี้ครับหลวงพ่อทวดวัดปราสาทพิมพ์เล็กครับวัดปราสาทปีสองห้าศูนย์หกพิมพ์เล็กครับก็เอามาฝากกันอยู่คลิปก่อนๆนะครับวันนี้ก็ได้มาอีกครับ วัดปราสาทพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์อาปาเช่ครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารปีศูนย์หกนะครับ เคยกล่าวให้ฟังในก่อนแล้วว่าผสมอะไรไปบ้างครับ ว่าผสมชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมผสมอยู่มากกว่าบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าซะด้วยซ้ำเนี่ยครับนี่ครับ ก็สร้างช่วงปลายปีศูนย์ห้าครับก็บรรจุใน เจดีย์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับเพื่อเพื่อเป็นของสมนาคุณแก่ผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาคทรัพย์นะครับแล้วก็ สร้างเพิ่มขึ้นอีกทีก็ปีศูนย์หกก็วัตถุประสงค์เดิมครับเพื่อแจกเป็นของสมนาคุณแก่ผู้ที่ปิดทองแล้วก็พระหล่อขึ้นใหม่แล้วก็รวมถึงพระพุทธบาทจำลองอีกด้วยนะครับในด้านพิธีกรรมการปลุกเสกก็ จัดขึ้นยิ่งใหญ่ โดยเกจิอาจารย์คณาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับตามที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับก็สองร้อยสามสิบสี่รูปนั่งปกในอุโบสถนั่นแหละครับ ส่วนพระ พิมพ์พิมพ์เล็กนี่นะครับหรือว่าพิมพ์พิมพ์ ปาเช่พิมพ์เล็กนะครับก็ มีด้วยกันสี่สีครับที่เราก็มีเนื้อขาวเนื้อขาวอมเขียวเนื้อเทาเนื้อดำเนื้อชมพูครับ ตรงนี้ก็เดิมก็เป็นเนื้อชมพูแหละครับเริ่มเก่าไปนานๆก็จะออกน้ำตาลซะแล้วครับ นี่ก็หลัง ด้านข้างแล้วก็หลังยังสวยแหละครับนี่ครับก้นก็ ก้นก็ยังสวยครับนี่ครับ นะครับก้นก็สวย นี่ด้านข้างก็นี่ครับสวยครับ ตรงนี้ถือว่ายังสวยนะครับตรงนี้ถือว่ายังสวย มีรูปศัตรูอยู่ครับเดี๋ยวให้ดูรูปศัตรูครับ นี่รูปศัตรูก็ถ่ายมาชัดอยู่ครับ รูปใหญ่ก็ต้องดูด้านข้างนะ นี่ครับ นี่ศัตรูก็จะชัดหน่อยครับเห็นไหมครับ ด้านหลัง นี่สองรูปนี่ก็มีแร่นะครับ ชัดเจนนะครับนี่ถือว่าถือว่าก็สวยครับ นี่เห็นแร่ชัดเจนเลยนะครับ นี่ก้นครับ นี่ก้นครับ ก้นก็สวยเห็นไหมครับ นี่เห็นหลังครับ หลังก็แร่ชัดเจนเลยไหมครับนี่ครับแร่กระจายเลยเห็นไหมครับแร่กระจายเลยครับ นี่ครับ เนื้อออกโทนอมชมพูแล้วครับตรงเนี้ย นี่ครับปราสาทพิมพ์เล็ก เนอะได้ลำความเก่าวัดปราสาทศูนย์หกแหละครับ มีมวลสารทั้ง สองสี่เก้าเจ็ด แล้วก็บางขุนพรหมผสมในนี้มากมายครับ มวลสารของเกจิอาจารย์หลายท่านครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเนี่ยครับ นะครับ ด้านข้างก็จะเหนอะสวยแหละครับ อย่างตรงนี้ถือว่ายังสมบูรณ์ นี่คลาสสิกมากครับ ก้นครับ เห็นด้านข้าง ดูแร่ครับ เดิมๆนะครับตรงนี้เดิมๆครับ ตรงนี้เจอพิมพ์เล็กอยู่สององค์สามองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่เขาก็ ยังไม่แบ่งมาให้ครับ ก็ได้เอาพิมพ์เล็กมาก่อนนะครับ จะได้พิมพ์ใหญ่ค่อยมาฝากกันนี่ครับ พิมพ์เล็กก็ถือว่าสวยคลาสสิกแหละครับ นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับคลาสสิก นี่ดูความเหนอะความพระปราสาทต้องมีความเหนอะครับ นี่ครับยิ่งพิมพ์เล็กนี่พบเจอน้อยก็ต้อง ดูให้ดีครับ นี่ครับ ดูก้นครับ นี่ครับ ดูก้นครับ บนดูด้านข้างครับดูความคลาสสิกไปเลยครับ นี่ครับ ก็ เอามาเอาพอหอมปากหอมคอครับ ช่วงนี้ตลาดพระปิดก็มีของน้อยครับ แต่ก็พยายามจะเสาะแสวงหามาฝากกันครับ ชอบองค์ไหนก็ถามได้นะครับ ถามได้ทักได้โทรได้ ไลน์มาถามก็ได้ครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก แปด สี่ ครับ นกชุมพรครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ชี้แนะ ขอบคุณที่แนะนำกันมานะครับ ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมครับผม ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องของฝากตลาดพระด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ